ของเล่น Pudgy Penguin ชิ้นแรกมาที่ไทยแล้วนะครับ จี เอ็ม สวัสดีนะฮะ วันนี้วันนี้เรามารีวิวของเล่นนิดนึงแต่เป็นภาษาไทยเนาะซึ่งปกติเราทำเป็นภาษาอังกฤษมาตลอดเลยแต่วิดีโอนี้นะอยากให้ ให้คนไทยได้ได้รู้จักแล้วก็ได้ฟังง่ายขึ้นด้วย ก็สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือตัว Pudgy Penguin ตัวนี้นะครับเขาเรียก Huggable Plush นะได้ยินเห็นไหมซึ่งคอลเลกชันนี้มันมีทั้งหมด สี่ ตัวนะอ่ะสี่ตัวนี้ครับอ่ะเห็นไหมมันมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับอันนี้เป็นเป็นหนึ่งใน สี่ แล้วตัวเนี้ยเบอร์ Pudgy หกสองเจ็ดสองนะครับซึ่งมีเจ้าของแล้วนะของของเล่นนี้เขาก็ทำเป็น product ที่สามารถสร้างรายได้เป็นธุรกิจเลยนะครับไม่ใช่ว่าจะสร้างรายได้จาก holder หรือว่าขอเงินมิ้นของใหม่เหมือนหลายๆโปรเจกต์นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างเนาะอันนี้เป็นของเล่นเด็กนะฮะเอาเอาจากกล่องก่อน นะครับก็พอเราซื้อมานะ อ่า มันจะมีตัวตุ๊กตานะครับแล้วก็มีนี่เขาเรียกว่า adoption certificate นะครับซึ่งตัวนี้นะครับมันเป็นตัวที่จะให้โค้ดที่เรามาเอาสามารถมาเก็บเป็นของสะสมดิจิตอลได้เดี๋ยวทำให้ดูตอนจบนะครับ ตัวตุ๊กตาตัวนี้จริงๆก็ตามหน้าที่มันก็คือตุ๊กตาเลยครับมันไม่ได้มีอะไรผิดแปลกแต่ความน่ารักของมันก็คือมันสามารถถอดหมวกได้เนอะนี่ หมวกอ่า <laughs> หมวกอ่า polar bear นะครับ อันนี้เสื้อเขาเรียกว่ากิโมโนอ่า blue นะครับถ้าเป็น trait อยู่ในของอ่า NFT Collection นะครับตัวก็ใหญ่ตัวตัวใหญ่ประมาณ ไม้บรรทัดหนึ่งอะฮะนะครับก็นุ่มน่ารักกำลังดีนะครับตอนนี้คอลเลกชันเนี้ยของเล่นพวกนี้ขายอยู่ที่ฝั่งอเมริกาเป็นส่วนมากนะฮะ ชิ้นหนึ่งอยู่ที่ราคา ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทนะครับล่าสุดของฝั่งเอเชียเนี่ยได้เข้ามาที่ฟิลิปปินส์แล้ว นะครับ อ่าลองดูน้องๆดูได้ถ่ายรูปไปแล้วนะถ้าเกิดใครแบบ อยากเห็น detail ที่ชัดเจนเข้าไปดูในในรูปก็ได้นัดแปะให้นะครับ เสื้อจริงๆมันก็ถอดได้นะแต่ว่าเขาเขาเย็บติดไปตรงเนี้ย นะครับก็แล้วยังคิดว่าอนาคตน่าจะมีอะไรที่สามารถมาเปลี่ยน trait ได้มาใส่ใหม่ได้เนี่ยน้องก็เอาใส่ได้ นะครับน่ารักเนอะน่ารักเนอะภรรยาจะชอบมากเลยเอาเข้าได้นะฮะหรือเอาปิดเลยก็ได้ ก็มีความน่ารักเป็นอีกแบบนะครับอ่ะเรามาส่วนที่สองกันนะเรารู้ว่านี่สั่งของเมืองไทยยังไม่มีขายแต่ว่าสั่งผ่าน Amazon ได้แต่นั้นไม่แนะนำครับเดี๋ยวรอเขามาขายไทยดีกว่านะฮะนัดได้อันนี้มาเพราะว่าตัว Pudgy Asia นะครับเขาเอามาให้นัดตอนช่วง Meet Up ที่กรุงเทพหนึ่งตัวนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะได้นะครับอ่ะน้องนั่งรอตรงนี้ก่อนครับเปิดหน้าเปิดหน้าให้ดู อ่ะ อีกตัวนึงที่จะได้คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ Adoption Certificate นะครับ ตัวนี้จะทำให้เราสามารถได้ของออนไลน์ได้ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งพิเศษสำหรับ คอลเลกชันของ Pudgy Penguin เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน พอเราได้ตัวนี้มาเราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ Pudgy World ครับ พอเราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ pudgy world dot com เนาะ เราไปกดที่ explore แล้วก็มันจะพาเราเข้าไปทาง Igloo นะครับ เป็นเหมือนบ้านน้ำแข็งกันนะ พอเราล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นน้องเพนกวินหนึ่งตัวนะนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆเป็น NFT ด้วยเขาเรียกว่า Soulbound Token เนาะ ก็คือว่าจะติดอยู่กับกระเป๋าเลย ส่งขายก็ไม่ได้ ส่งต่อก็ไม่ได้นะครับ เราสามารถไปที่เคลมเนาะ ก็บัตรเนี่ยมันจะให้โค้ดมา แล้วก็เอาโค้ดตัวเนี้ยนะฮะ เอาไปใส่เพื่อให้ได้ของรางวัลอ่ะนะใส่เสร็จเนาะ ก็จะเริ่มเปิดกล่องนะครับ อ่ะเราเปิดกล่องแรกมา เปิดมาได้สามอย่างคือได้ อ่าโค้ดน้ำแข็งนะครับ เพราะสีฟ้านะครับ ได้ตัวน้ำ อ่าผิวน้ำแข็ง แล้วก็ได้หมวกพ่อมดนะครับ ซึ่งเหล่านี้เราเอามาใส่ในตกแต่งกับตัว Pudgy Penguin ได้นะครับ แล้วตัวนี้เดี๋ยวมันจะมีแมปที่เปิดก็เป็นโลกอีกโลกหนึ่งก็จะมีเกมย่อยๆเล็กๆเนาะ ตอนนี้ก็มีเกมหมากรุกให้เล่นกันอยู่ แต่ก็เราจะบอกว่าเทรดพวกนี้มันเป็น NFT นะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไปขายได้นะครับ เอาไปตั้งขายในตลาดได้ ถ้ามีคนมาซื้อเราก็ได้เงินก็แล้วแล้วแต่ราคาตลาดเลย สิ่งที่อยากมาเสนอวันนี้ก็คือว่าตัวตุ๊กตาตัวนี้นะครับ ของเล่นเนี่ยมันเรียก Phygital นะ แปลว่าเราได้ทั้งตุ๊กตาที่เป็น physical และสุดท้ายเราได้ตัว Pudgy หรือน้องเพนกวินที่เป็นตัวดิจิตอลด้วย มันก็จะควบกันสองโลก วันนี้ประมาณนี้ครับ มาเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณนะครับ